Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาพบกับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยครบครันนะครับ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยพร้อมพิชิตทุกการผจญภัยเลยนะครับ รายละเอียดนะครับสำหรับ Ford Everest เนี่ยไฟหน้าต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็น Generation ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ มอบทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ แบบ แอล อี ดี รูปทรง C-clamp เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ ดี เอ็น เอ ของ Ford นะครับ ที่เด่นชัดตั้งแต่แรกเห็น ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดันนะครับ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี Signature นะครับ เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Ford Everest เช่นกันนะครับ ไฟท้ายแบบ Signature ทรงเรียวยาวโดดเด่นช่วยเน้นความกว้างของท้ายรถนะครับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ ฐานล้อเนี่ยกว้างขึ้นถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำให้การควบคุมบนถนนได้ดีเยี่ยม โช้คหน้าเนี่ยปรับแต่งใหม่ให้เพิ่มความสนุกเร้าใจในการขับขี่ แล้วก็ยังช่วยให้ควบคุมรถทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรดได้ง่ายกว่าเดิม ยังมีห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างสวยงามนะครับ ความสะดวกสบายทั้งการใช้งานอเนกประสงค์นะครับ หลังคานะครับเป็นแบบ Panoramic Moonroof นะครับ Ford Everest เนี่ยต้องบอกว่าสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับ และทัศนวิสัยเนี่ยที่เพิ่มขึ้นจากกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ Ford Everest ใหม่นะครับ มีเครื่องยนต์ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเป็นเทอร์โบเดี่ยวขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยเป็นเทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Select Shift นะครับ สิบ สปีดนะครับ ก็แรงม้าเนี่ย ตัวเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวเทอร์โบคู่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เทคโนโลยีนะครับ ฟีเจอร์เด่นๆเนี่ยนะครับ ได้แก่ Ford Pass นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ที่ยกระดับประสบการณ์การเป็นเจ้าของของ Ford ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยการเชื่อมต่อฟีเจอร์อำนวยความสะดวกหลากหลาย เช่นการสตาร์ทรถ ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์ล่วงหน้านะครับ และตรวจสอบสถานภาพของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ เบาะที่นั่งปรับได้ตามการใช้งานนะครับ นอกจากจะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่งแล้วนะครับ เบาะนั่งแถวที่ สอง ของ Ford Everest Generation ใหม่ยังปรับให้ราบได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ส่วนเบาะนั่งแถวที่ สาม ปรับแบ่งสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ห้องโดยสารของ Ford Everest Generation ใหม่กว้างขวางและนั่งสบายได้ทั้งครอบครัว หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอความละเอียดสูงสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่นะครับ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยควบคุมเพื่อความบันเทิง และเชื่อมต่อการสื่อสารผ่านระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ และเทคโนโลยีนะครับ การขับขี่ชั้นสูงนะ Ford Everest ก็ให้มาด้วยนะครับ ระบบแรกเนี่ยเป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ Ford Everest Generation ใหม่ช่วยผู้ขับขี่จอดรถแบบเทียบข้างหรือถอยจอดเข้าซองได้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับ โดยระบบจะหมุนพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์รวมถึงคุมคันเร่งและเบรกให้เข้าสู่ช่องจอดได้ง่ายได้เลยนะครับ ระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับ ระบบนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ถอยรถเนี่ยมั่นใจได้ยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการตรวจจับวัตถุบริเวณท้ายรถและส่งเสียงเตือนนะครับ หากผู้ขับขี่ไม่สามารถต่อสองได้ทันระบบจะส่งแรงเพื่อเบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ มีมาทั้งหมดทั้ง สี่ รุ่นย่อยนะครับ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยได้แก่ รุ่นที่หนึ่งเนี่ย Ford Everest Titanium Plus นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่นะครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter สิบ สปีด พละกำลังเนี่ย สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ให้พลังบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ รุ่นต่อไปเนี่ย Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสอง นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ เทอร์โบคู่ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เช่นกันนะครับ ให้กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ Ford Everest Sport สี่คูณสอง นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เป็นเครื่องคนละตัวกันนะครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ให้แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ รุ่นต่อไปเนี่ย รุ่นที่ สี่ นะครับ Ford Everest Train สี่คูณสอง นะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบเดี่ยว เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับราคาของ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ เริ่มต้นโดยรุ่น Ford Everest Train นะครับ สี่คูณสอง หก สปีด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปเนี่ยเป็น Ford Everest Sport สี่คูณสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รุ่นต่อไป Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสอง เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะครับ รุ่นต่อไปรุ่นท็อปสุดนะครับ Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ สีแรกเนี่ย สีเงินอลูมิเนียมเมทัลลิกนะครับ สีที่สองเนี่ย Meteor Grey นะครับ สีที่สาม สีดำ Absolute Black สีที่สี่ สีน้ำเงิน Blue Lightning นะครับ สีที่ห้าเนี่ย สีน้ำตาล Equinox Bronze นะครับ สีที่หกเนี่ย สีขาว Snowflake White Pearl นะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สีต่อไปสีสุดท้ายนะครับ สีส้ม Sequoia Orange นะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเช่นเดิมนะครับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ ทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพรถใหม่จากโรงงานนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจ ใครที่สนใจ Ford Everest Generation ใหม่เนี่ยครับ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 Ford นะครับ แล้วก็ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ พิเศษนะครับ อัตราดอกเบี้ยใน หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Ensure ในปีแรกนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.